อี พี สองมาแล้วครับสำหรับบ้านสไตล์ material นะครับเก๋ๆโครงสร้างเหล็กนะครับเรามาดูกันต่อเลยความเดิมก่อนที่แล้วเราก็ไปซื้อตู้กันมานะครับแล้วก็ทำโครงสร้างวางรากฐานตอกเสาโครงเสาเข็มทำแท่นเหล็กสิ่งทุกอย่างครับเชื่อมลงดินทุกอย่างเลยหลังจากนั้นเราก็ไปเอาตู้มานะครับมาวาง มาเป็นทรงตามที่เราขอแบบเอาไว้หลังจากนั้นเราก็ทำการเชื่อมโครงสร้างทุกอย่างลงรากฐานเรานะครับจากนั้นก็ตัดผนังตัดหน้าตรงหน้าต่างทำระบงระเบียงออกมาแล้วเราก็มาต่อกันด้วยเลยการเชื่อมลูกบันไดนะครับผมเราก็คำนวณดูแล้วว่าเราจะใช้บันไดประมาณสักเมตรยี่สิบเพื่อให้มันพอดีกับไอตัวแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียของในการตัดดังนั้นเราก็มาทำการลองดูนะครับว่าลูกบันไดจะใช้อยู่ประมาณกี่ลูกสรุปแล้วเราใช้ประมาณเจ็ดลูกนะครับผมหลังจากนั้นก็ทำการเชื่อมบนเชื่อมล่างเพราะว่าเราจะต้องหาระดับของลูกบันไดใหม่เพราะว่าเราไม่ได้ลงมาสี่สิบห้าองศานะครับเพราะถ้าสี่สิบห้าองศาเนี่ยมันจะสามารถลูกบันไดเนี่ยแต่ละขั้นแต่ละขั้นมันจะออกมาเท่าๆกันหมดแต่เนี้ยเราใช้ประมาณสักหกสิบองศานะครับเราก็เลยต้องใช้
อ่าวัดระดับอีกที เป๊ะไหม เป๊ะ เป๊ะโอเค
เอ็น ขึงนะครับ เอ็น ขึงเพื่อให้ตัวลูกบันไดเนี่ยมันขนานกันทุกตัวนะครับหลังจากนั้นเราขึ้นไปข้างด้านบนกันนะครับเรามาทำวงกบเหล็กนะครับผมใช้วงกบเหล็กก็คือสองคูณสี่นิ้วนะครับผมก็เริ่มเชื่อมตัดเจียนะครับเพราะว่าเราตัดพาสมามันจะมีหยดเหล็กหน่อยๆเราก็ต้องมาตัดเจียนะครับหลังจากนั้นเราก็มาทำเชื่อมเชื่อมโครงเหล็กให้ได้ฉากนะครับตัดเหล็กตัดอะไรให้มันตามที่เราวัดเอาไว้เราก็มาไล่เชื่อมทีละจุดทีละจุดนะครับกันมันคดกันมันอะไรก่อนหลังจากนั้นถึงจะมาไล่เชื่อมให้เต็มอีกทีหนึ่งอันนี้เราก็ไล่เชื่อมทุกจุดเลยเพื่อความมั่นคงแข็งแรงนะครับแล้วเราก็มาใส่บานกระจกนะครับตัวบานกระจกเนี่ยมันไม่ยากนะครับก็ใช้น็อตประมาณสี่ตัวแต่ผมใช้ไปแปดตัวนะครับเพื่อความแข็งแรงแล้วช่างก็มาเกียร์เก็บเพิ่มไอ้ส่วนที่มันคมที่มันแหลมหรือว่าไอ้ตรงที่เชื่อมที่มันปูดออกมาไม่สวยนะครับหลังจากนั้นเราก็มาติดประตูติดประตูนี่ค่อนข้างยากหน่อยนึงเพราะว่ามันหนักนะครับผมมาช่วยเขายกนะครับเสียดายไม่ได้ถ่ายไว้นะครับตอนใส่ติดประตูมันก็จะออกมาเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังผมก็จะทำเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำเราก็จะออกมาประมาณเมตรยี่สิบนะครับผมแล้วก็ทำโครงรับขึ้นไปนะครับแล้วเราก็ใส่ตัวพื้นเข้าไปตัวพื้นนี่เราก็จะซอยประมาณห้าสิบเซนแล้วก็ใส่โครงที่จะรับโครงโถชักโครกอะไรเข้าไปนะครับด้านล่างก็จะมีค้ำนะครับอันนี้ก็คือเพื่อความมั่นคงแข็งแรงแน่นอนไม่ต้องกลัวส่วนด้านบนเราก็จะยิงเชื่อมติดกับตัวตู้คอนเทนเนอร์เลยเพื่อไม่ให้มันขยับนะครับมันก็จะได้แข็งแรงส่วนด้านบนเนี่ยอันเนี้ยมีคนถามว่าด้านบนเนี่ยทำไงจะเข้ากันยังไงอ่าผมก็ปีนขึ้นไปนะครับชั้นสองของหลังคาตู้คอนเทนเนอร์นะครับเราก็ทำการเจาะเลยทำการเจาะพอเจาะเสร็จอันนี้ผมจะทำเป็นห้องเก็บของชั่วคราวก่อนนะคือพอเจาะเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องใส่บานพับเลยพอใส่บานพับไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราเวลาเราเจาะอีกทีนึงถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ใส่บานพับเลยเนี่ยมันจะหนักนะครับตู้ฉะนั้นเราใส่บานพับไว้เลยหลังจากนั้นเราก็มาทำโครงเก็บขอบอะไรลคมนะครับนี่เราก็จะได้แล้วเป็นห้องเก็บของคร่าวๆนะครับ
ดี ก็
จะต้องมี detail อีกหลายอย่างนะครับ ทั้งวงกบทั้งกระจกนะครับ เราจะต้องใส่แบบโอ้โหอีกเยอะเลยนะครับผมและภายในอีกนะครับ
ส่วนที่เป็นผนังภายในเราจะกุยังไงเรากันความร้อนยังไงเพื่อไม่ให้อากาศความร้อนมันเข้ามาด้านในแล้วเราแต่งยังไงให้มันสวยแล้วก็
save
ต้นทุนแล้วก็ต้องแข็งแรงด้วยนะครับอันนี้ก็คือขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามครับเดี๋ยวเราจะเอาความรู้ดีๆมามอบให้ทุกคนนะครับยังไงตอนนี้ผมก็ยื่นขอทะเบียนบ้านไปแล้วยังไงก็ขอให้ทุกคนเอาใจช่วยนะครับขอให้ทะเบียนบ้านออกมาเร็วๆนะครับผมเราจะได้มีน้ำมีไฟใช้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ทำการก่อสร้างต่อไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงขอบคุณทุกคนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เราจะเอาความรู้ดีๆมามอบให้ทุกคนเลย ขอบคุณครับ